สวัสดีครับ พบกับช่องไทยมอญ Channel นะครับ วันนี้มากินผัดมะระครับ อันนี้ได้มะระอันนี้มานะครับ ไม่รู้ว่ามะระอะไรนะครับ แต่ว่าลูกใหญ่มากเลย ทีแรกก็คิดว่าเป็นมะระขี้นกนะครับ แต่ว่าไม่น่าจะใช่นะครับ ลูกใหญ่ ก็เลยทำการผัดมานะครับ แล้วก็มีน้ำพริก มีน้ำพริกมาหนึ่งกระปุกด้วยนะครับ เป็นน้ำพริกปลาร้าสับนะครับ แต่ว่าแบบสุกแล้วนะครับขับออกมา มาครับลงมือกินกันเลยดีกว่านะครับ <laughs> แล้วนะครับ อืม อันนี้ผัดใส่ไข่นะครับ ไม่รู้ว่าจะขมหรือเปล่านะครับ แต่ก็ชอบกินขมๆอยู่นะครับ ตักแล้วนะครับ อืม ขมครับ ไม่รู้จะทำยังไงให้มันหายขมนะครับ ไม่รู้วิธีนะครับ แฟนไม่อยู่ <laughs> แต่ว่าผมอาจจะหั่นชิ้นใหญ่ไปด้วยก็ได้นะครับ มันก็เลยทำให้ผม ไม่เป็นไรครับ ตักปลาร้าก่อนเลยครับ ตักกับข้าวแล้วก็ตักปลาร้าเลยครับ หอมมากเลยครับ อือหือ อร่อยด้วยครับ อืม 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 เดี๋ยวต้องไปหาซื้อบ้างแล้วนะครับ อันนี้เขาให้มานะครับปลาร้า อื้อหือ อร่อยครับ หมายถึงปลาร้านะครับ <laughs> อืม อื้อหือ อร่อยครับ ขออนุญาตเทหมดเลยดีกว่านะครับ กินไปกินมานะครับไม่ขมแล้วนะครับ กลับอร่อยแล้วครับ อร่อยครับ ช่วงนี้เป็นอะไรกับน้ำพริกก็ไม่รู้นะครับ ได้กินน้ำพริกที่ไรนะครับแบบ อร่อยทุกทีเลยครับ นี่ยังอยากกัดมะระลูกยาวนี้เลยนะครับ จริงๆวันนี้หุงข้าวไว้เยอะนะครับ แต่ว่า <coughs> เอาไว้ห่อไปพรุ่งนี้ทำงานด้วยครับ ก็เลยกินครึ่งเดียวพอนะครับ และกินข้าวกับมือเนี่ยนะครับ เป็น <laughs> ขอโทษครับ เป็นอะไรที่ฟินมากเลยครับ อร่อยครับ อร่อย หมดแล้วนะครับ เสียดาย <laughs> เอาละครับ จบไปอีกหนึ่งมื้อนะครับ กินข้าวกับผัดมะระนะครับ เกลี้ยงจานเลยครับ แล้วก็น้ำพริกนะครับ อร่อยมากๆครับ เดี๋ยวต้องไปหาซื้อมาอีกนะครับ อร่อยจริงๆครับ อันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปถามเขาดูนะครับว่ามีอีกไหม ไงก็ขอขอบคุณพี่ๆที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณมากๆครับ ทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับ ขอบคุณจริงๆครับ ดีใจมากเลยที่พี่ๆเข้ามารับชมนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ วันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับ ครับ